สายรุ้งเจ็ดสี วัสดุอุปกรณ์ค่ะ จะมีก้อนเมฆกระดาษ กาว สำลี กระดาษสี มีทั้งหมด เจ็ด สีนะคะ สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีฟ้า สีม่วงค่ะ วิธีการทำนะคะ ให้นำกระดาษที่มีคำว่าด้านบน อยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วนำกระดาษมาวางเรียง สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีฟ้า สีม่วง วางเรียงดูก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้รู้แล้วก็ขยับได้ว่า ตรงไหนตรงกลาง จะได้วางพื้นที่ให้สวยงามค่ะ เมื่อเด็กๆเรียงกระดาษสีเสร็จแล้วนะคะ ให้ทากาวที่ด้านหลังกระดาษสี แล้วแปะลงบนก้อนเมฆเลยค่ะ แปะไล่ไปให้ครบทุกแผ่นเลยนะคะ เมื่อทากาวและแปะกระดาษสีบนก้อนเมฆเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆคว่ำก้อนเมฆค่ะ แล้วก็ทากาวลงบนก้อนเมฆนะคะ แล้วก็ฉีกสำลีแปะลงไปบนก้อนเมฆค่ะ น่ารักมากเลยนะคะเด็กๆ เหมือนปุยก้อนเมฆเลย แปะสำลีให้ทั่วก้อนเมฆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ